วิธีทำวิดีโอโปรโมทสินค้าแบบหรู ดูแพง ง่ายๆ ฟรี วันนี้มีวิธีทำง่ายมากใช้ AI ตัวเดียวก็ได้วิดีโอสุดพรีเมียมแล้ว เข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini แล้วกดค้นหา จะเจอเว็บ Gemini ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในเว็บแล้ว ให้กดที่ไอคอนตั้งค่า มุมล่างซ้าย ข้างๆ รูปบวก จากนั้นคลิกวิดีโอที่มี Veo แล้วกดเพิ่มรูปภาพ เพื่อเลือกรูปภาพของคุณ เช่น รูปถือสินค้า หรือสินค้าที่อยากโปรโมท เสร็จแล้วให้นำข้อความคำสั่ง ด้านล่างนี้ไปวางในช่องข้อความ แล้วกดส่งข้อความได้เลย รอ AI สักครู่ แล้วคุณจะได้วิดีโอโปรโมทสินค้า สวย หรู ระดับโฆษณาแบรนด์เนมเลย วิธีเซฟวิดีโอ เมื่อ AI สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่วิดีโอ จะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมา กดโหลดได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็ได้วิดีโอโปรโมทสินค้า โทนหรู เรียบ แพง เหมือนแบรนด์ดังในนิตยสารเลย
สนใจการทำภาพหรือวิดีโอ AI หรือการตลาดออนไลน์ รวมถึงการแก้ปัญหาออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม สอบถามทางเราได้นะคะ
ถ้าชอบทริคดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วแท็กเพื่อนมาลองทำวิดีโอขายของดูแพงกัน